สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแท้ลม
Channel ครับ
ปีย่าไง
บอยมาจังครับ
เราหายกันไปประมาณชาติภพหนึ่งค่ะ
ใช่
เราข้ามชาติข้ามภพได้ วันนี้เรากลับมากับ Official Trailer
อืม
ผลงานชิ้นใหม่ค่ะของคุณปราชญาเรืองโรจน์หรือว่าพี่สิงห์อันเป็นสุดที่รักของฉันนั่นเอง
อืม
เรื่องนี้เคยทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเนาะแล้วฉันก็เกิดไม่ทันไว้
บ้าไม่จริง <laughs> เธอเกิดไม่ทันพี่ลิปออยเหรอ
แรงมาก รู้เลยอะเอ่ยคนเล่นมารู้เลยอะ
อุ๊ย
เรากำลังพูดถึง เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ
อืม อืม
อืมซึ่งคราวนี้เนี่ยทาง เอ ไอ เอส Play ร่วมกับช่องแปดหรืออาร์
อืม
เอส นะคะต้นฉบับเจ้าของลิขสิทธิ์เจนนี่
เออใช่เนาะเขาเป็นต้นฉบับ
เอากลับมาทำในเวอร์ชันซีรีส์โดยนำแสดงโดยคุณปราชญาเรืองโรจน์หรือพี่สิงห์ของฉันนั่นเอง
อืม อือหือ
ไปดูไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
โอเค ภาพยนตร์วัยรุ่นเหรอมันคือภาพยนตร์วัยรุ่นน่ะเนาะ
เจนนี่มันก็วัยรุ่นเลย
โอ้
เปิดด้วยอันนี้เลยเหรอพี่สิงห์
เอา
อ้าวสวยเฉย เอาแอปเป็นเพื่อนสาว
ไอ้เฮียป๊อตอะไรเนี่ย
ไอ้เพื่อนเวรเมื่อคืนมึงปลอมตัวไปที่หอหญิงมาใช่ไหมมึงคิดอะไรอยู่วะฮะ
เออคนนี้ใครวะเธอหน้าคุณคุณ
เรื่องของผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยวค่ะ
เพื่อน
ฮัลโหลเจนนี่ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เจนนี่ ประจำเดือนมานะคะ
นางเอกช่องแปด
ไม่ผู้ชายคนเนี้ย
เสียงมึงนี่แบบตอแหลชิบหายปวดท้องเมนเนี่ยนะมดลูกมึงก็ไม่มีมึงปวดลิสีดวงแตกสิไม่ว่า
หน้าคุณคุณอยู่
ความลับเป็นว่า
เลิกยุ่งกับเจนเถอะ เจนเขายังมีอะไรอะไรอีกหลายอย่าง
อืม
ที่พี่ว่า
อะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
ปิ่นคงรับไม่ได้
โอ๊ยทำไมรุนแรงกับเจนนี่จังเลยอะคะไม่เห็นอ่อนโยนเหมือนตอนที่ ตอนที่เอาโปสเตอร์ไปจีบปิ่นเลยสัตว์ไปจีบมึงตบหัวกูไม่ได้หรอกหัวกูไว
ถ้าปิ่นรักใครแล้วปิ่นก็รักคนนั้นได้ทุกอย่าง
ทำไมต้องอย่างนั้นล่ะ
แน่ใจนะว่ารับได้อะ
อย่าไปเชื่อนายพวกผู้ชายอ่ะ มันไว้ใจไม่ได้ ชาติชั่วมั่วผู้หญิง
มึงบอกว่ากูไปจีบคนนู้นคนนี้
ก็เพราะมึงไงเจนผู้ชายยุ่ง
โอ๊ ยกัดกันอย่างกับหมาสิจ้า
เพื่อนเขาก็น่ารักอยู่นะชื่ออะไรวะ
แล้วถ้าเกิดว่าปิ่นกลับไปคืนดีกับพี่แม็กจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ควรไปยุยงให้เขาแตกแยกกันเข้าใจไหม
คนสมัยนี้นี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ ว่าปะขนาดเพื่อนเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้เลย
แต่เราก็ไม่เคยโกหกตัวเองในความรู้สึกที่มีต่อปิ่นเลยนะ
พี่สิงห์
ถ้าเกิดมึงจะจีบปิ่นเนี่ยมึงต้องจีบในฐานะเจนขวัญไม่ใช่เจนนี่
แต่พออยู่กับผู้หญิงตัวเบลอเธอ
เอาไว้เจนเรื่องนี้แม่งจบได้ละ
ไม่ต้องมาทำดีกับเราแบบนี้ก็ได้นะ
ทำไมอะไม่ชอบอ่ะ
พอชอบไงเลยบอกให้หยุด เพราะทั้งหล่อทั้งเท่
ชะนีสมัยนี้ก็แรง
เราก็หลงแย่ดิ
โอ้ คนหล่อเครียด
อ่ะเจนถือ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ชวนมาทำกิจกรรมเข้าจังหวะ
เชี่ยเชี่ยเป็นไรอย่าอย่า
แล้วถ้าเราไม่หยุดล่ะ
พออย่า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 
เจน
ทำไงดีมีคนที่กลั่งรักเราหนึ่งกลั่งเธอที่ คิด
อืม
เอาดีๆแค่มองอย่างนี้คงไม่พอขอใกล้เธอต่อแค่เป็นฟอได้ไหมฉันอยากได้เธอเป็นแฟน
แล้วพี่สิงห์
ไอ้เจนขวัญ
เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ
เดี๋ยวเราไปช่วยเจนนี่เองถ้าเกิดเราไม่ออกมาภายในสิบนาทีโทรแจ้งตำรวจได้เลยนะ
ต้องเล่นใหญ่เบอร์นั้นเลยเหรอวะ เชี่ย
จะกลับออกไปดีๆหรือว่าจะให้พี่เรียกตำรวจ
โอ้ยพี่พี่ผมขอโทษครับ
ให้มาช่วยอะไรเป็นภาระอีก
เฮ้ยอ้อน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 
ธันวาลิน
มึง
กูเจ็บกูเจ็บ
กูไม่เจ็บแล้วมึงจิกกูอ่ะกูเนี่ย
เหี้ยอะไรมึงใส่วิกไอ้สัตว์
เออปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วที่พี่สิงห์บอกว่า เข้าฟิตเนสไม่ได้เล่นกล้ามไม่ได้ ปั๊มหุ่นไม่ได้กินเวย์ไม่ได้ ขณะที่ต้องเล่นถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เออฉันเข้าใจแล้ว เพราะถ้าพี่สิงห์ ไปในเวที่แบบ ออกกำลังกายนะพี่สิงห์จะตัวเบลอเลยอะ เพราะฉันอะเพราะเราอะเห็นพี่สิงห์เล่นซีรีส์ที่แบบ เราพี่เห็นพี่สิงห์เล่นซีรีส์วายหลายเรื่อง เราเห็นพี่สิงห์เล่นซีรีส์วายเยอะกับการยืนคู่กับผู้ชายอะ พี่สิงห์ก็เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาตัวใหญ่ตัวใหญ่มากแบบบึกกล้ามปูอะไรขนาดนั้นอะเขาก็จะเราก็จะรู้สึกว่าเขาก็ตัวประมาณนึงเออแต่พอแบบ ซีรีส์ที่เล่นกับผู้หญิงอะไรเงี้ยอยู่กับผู้หญิงอะ พี่สิงห์ตัวเบ้อเร่อเลยวะ ตัวใหญ่อะสูงใหญ่อะ
อืม
ตายแล้วกูเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงออกกำลังกายไม่ได้เข้าฟิตเนสไม่ได้เออ
ไม่งั้นจะดูไม่เนียนอะเนาะ
ไม่งั้นมันจะเป็นเจนนี่ไม่เนียนมาก เออ พี่สิงห์ก็บอก พี่สิงห์ก็เคยเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่งั้นจะกลายเป็นเจนนี่ที่แบบตัวใหญ่มากเล่นกล้ามอะไรเงี้ย
จะกลายเป็นเจนนี่ยักษ์ตะเกียงแทน
ใช่ ก็เลยต้องแบบลดทุกอย่างก็เลยต้องไม่เล่นเอ้ยน่าดูอ่ะ น่าดูมากเลยอ่ะ
อืมถึงเราจะเคยดูหลายเวอร์ชันแล้วแต่ว่ามันก็นานแล้วอ่ะเนาะเราก็มาดูอีกรอบนึงก็น่าจะดีอยู่
เออ แล้วก็องค์ประกอบอื่นนักแสดงร่วมน่าสนใจหมดเลย
อืม
ดูเป็นแบบ เออ
รอดูจ้า
น่าดูอ่ะ น่าดูอ่ะ อ่ะเธอว่าไง
อืม ฉันเหรอฉันฉันว่ามันก็ฉันจะบอกว่าไงคือสมัยก่อนที่เราดูเนาะความแบบเจนนี่เนาะ
อืม
มันยังเป็นอะไรที่แบบแปลกๆอยู่อะหมายถึงว่าผู้ชายปลอมเอ๊ะปลอมตัวเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแบบแต่แบบสมัยนี้เนี่ย
อืม ใช่
ความเพื่อนสาวอะไรแบบกระทงกระเทยมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจปะ
เมื่อก่อนอะในเวอร์ชั่นในเวอร์ชั่นที่ลิฟเล่นอะเนาะ
อืม อืม
ต้องใส่กระโปรงยาว ใส่เสื้อแขนยาวคลุมแขนคลุมขา
อืม อืม
ใส่วิกยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาพอเป็นเวอร์ชันปัจจุบันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะทันสมัยมากขึ้นร่วมสมัยมากขึ้นคือตัวเจนนี่ก็จะแต่งตัวไม่ไม่ได้แบบปกปิดขนาดนั้น
ใช่ อืม
แต่มาแก้ปัญหาที่ตัวเองก็คือต้องมาแว็กขน
อืม
ต้องต้องมาแว็กขนต้องมาอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้กายภาพมันดูมันดู soft มันดูมันดูเปลี่ยนบิดจากผู้ชายมาเป็นแบบให้มันดูใกล้เคียงความเป็นผู้หญิงมากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เออเสื้อพงเสื้อผ้าก็เห็นจะเห็นว่าก็มีใส่กระโปรงกระโปรงสั้น ใส่เดรสใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเออจะไม่ใช่แบบภาพติดตาของของเจนนี่ที่สมัยก่อนที่เราดูว่าเจนนี่ต้องใส่กระโปรงยาว
อืมใช่
พอต้องปิดหน้าขนหน้าแข้งอะไรเงี้ยต้องใส่กระโปรงยาวเข้าไว้ต้องใส่มันก็เป็นไปตามบริบทของสังคมแล้วก็ยุคสมัยอะแหละเออ
อืม
ซึ่งน่าสนใจอะแล้วสิ่งหนึ่งอะที่ฉันฉันชอบคือด้วยความฉันน่ะดูงานพี่สิงห์ทุกเรื่องอะแหละ แล้วก็เรื่องเนี้ยเป็น comedy แบบ เนี่ยฉันยังฉันได้จะกลิ่นความ comedy บวกกับกลิ่นดนตรีอะ sound อะ sound มันตึงดึงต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 ลอดเวลาเลยอะซึ่งฉันยังฉันยังไม่ได้กลิ่นความเป็นดราม่าเลย ซึ่งเราก็รู้ถ้าคนที่ดูเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ ทุกคนจะรู้ความดราม่ามันจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ แต่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน มันดูอลหม่านดีอะมันดูชุลมุนวุ่นวายดีว่ะกับกับกับเหตุการณ์นี้กับเรื่องราวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ที่แบบเจนขวัญกับเจนนี่ก็ต้องทำอะไรเงี้ยเออ น่าสนใจอ่ะ น่าดู อืม
ก็ต้องรอดูนะจ๊ะ
ก็อ่ะนั่นแหละค่ะติดตามดูแล้วกันเนาะว่าฉายวันไหนซึ่งถ้าฉันจำไม่ผิดน่าจะเร็วๆนี้นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะวันเวลาไม่แม่นจริงๆเนาะ
อืม อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวก็ไปลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะคะว่าจะเป็นเมื่อไหร่เนาะ
ใช่ <laughs>
อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะไปฝากกดไลค์ค่ะ
กดแชร์จ้า
และอย่าลืมกด Subscribe อยู่เป็นเพื่อนเราด้วยนะคะก็คอนเทนต์ตอนนี้ก็จะทยอยทยอยทำแล้วแหละเพราะว่าเอ่อถามว่า
อืม
<laughs> ถามว่างานการเริ่มเริ่มเริ่มผ่อนคลายบ้างขึ้นหรือยังมันไม่ผ่อนคลายหรอกค่ะแต่ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้จะทำตอนไหนแล้วไม่มีเวลาแล้วเช่นกันเออถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้ทำแล้วจริงๆอะงั้นวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้ะ
<laughs> ต้องทำ แต่ต้องทำไง อืม อืม สวัสดีครับ